มีเพื่อนๆหลายๆคนสอบถามเข้ามาเยอะพอสมควรเลยนะครับว่าระหว่าง OnePlus แปดT ห้าG รุ่นนี้กับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ เอฟ อี ห้าG รุ่นนี้รุ่นไหนน่าใช้กว่ากันเพราะว่ามี range ราคาจำหน่ายที่ใกล้ๆกันไม่รู้ว่าจะซื้อรุ่นไหนดีคลิปนี้ผมต้องแจ้งก่อนเลยว่าผมไม่ต้องการจะมาดิสเครดิตใครนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าระหว่าง OnePlus แปดT ห้าG รุ่นนี้กับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ เอฟ อี ห้าG รุ่นนี้รุ่นไหนน่าใช้กว่ากันเดี๋ยวเราไปดูกันครับ อย่างที่ผมพูดไปนะครับว่าในคลิปนี้ผมไม่ต้องการที่จะมาดิสเครดิตใครเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนสอบถามผมเข้ามาเยอะเหลือเกินว่าทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยจะเลือกซื้อรุ่นไหนดีนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะมาเปรียบเทียบกันในหัวข้อต่างๆเนี่ยเรามาพูดถึงราคาจำหน่ายของทั้งสองรุ่นนี้กันก่อนเริ่มต้นกันที่ OnePlus แปดT ห้าG รุ่นนี้นะฮะมีราคาจำหน่ายกับในรุ่น แรม แปดกิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทส่วนในรุ่น Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ เอฟ อี ห้าG รุ่นนี้จะมีราคาเปิดตัวหรือว่าราคาจำหน่ายอยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อย บาท ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่รวมราคาที่ผูกมัดกับโอเปอเรเตอร์ต่างๆหรือว่าตามร้านค้าออนไลน์ต่างๆซึ่งแน่นอนนะครับมันก็จะมีคำถามถามเข้ามาว่าซึ่งใน range ราคาต่างกัน สี่พัน เราจะซื้อรุ่นไหนดีเอาล่ะเรื่องแรกเลยนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของดีไซน์ของทั้งสองรุ่นนี้ก่อนก็แล้วกันคลิปนี้ผมขออนุญาตเรียก OnePlus แปดT ว่า OnePlus แล้วก็ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ เอฟ อี ห้าG ว่า Samsung ก็แล้วกันเรื่องของดีไซน์นะครับทั้งสองรุ่นนี้ถ้าเอาเรื่องของความสวยงามจริงๆเนี่ยกินกันไม่ลงจริงๆมีความสวยงามน่าจะตอบโจทย์ใครหลายๆคนแต่ถ้าเราเอาเรื่องของเฉดสีที่นำเข้ามาวางจำหน่ายเนี่ย Samsung อาจจะได้เปรียบสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเฉดสีที่เขานำเข้ามาวางจำหน่ายเนี่ยมีหลายสีมากกว่าในรุ่น OnePlus ที่มีเข้ามาวางจำหน่ายแค่สีเดียวสีเดียวเท่านั้นแต่ถ้าถามผมว่ารุ่นไหนที่มีความพรีเมียมมากกว่ากันนะฮะอันนี้ผมขออนุญาตยกให้ OnePlus ก็แล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นวัสดุงานประกอบแล้วก็ความพรีเมียม feel สัมผัสเนี่ย OnePlus ทำออกมาได้ดีกว่าเพราะ Samsung มาพร้อมกับฝาหลังที่เป็นพลาสติกอาจจะเป็นพลาสติกที่เป็นเกรดดีเทียบกับตัวกระจกที่ให้มาใน OnePlus ยังไงกระจกของ OnePlus ดูพรีเมียมกว่าแล้วก็ดูเป็นวัสดุที่มีราคากว่า นอกจากนี้นะครับในรุ่น OnePlus ยังมาพร้อมกับกระจกกันรอยเป็นแบบ Corning Gorilla Glass เวอร์ชันห้า ซึ่ง Samsung เนี่ยนะครับจะเป็นแบบ Corning Gorilla Glass เวอร์ชันสาม เท่านั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทุกคนก็อย่าลืมว่าทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยมีราคาที่แตกต่างกันถึง สี่พัน บาทมันก็อาจจะหักลบกันได้นะฮะในเรื่องของวัสดุต่างๆแต่ถ้าเราดูสเปคแล้วนะครับ Samsung เนี่ยนะฮะยังสามารถกันน้ำได้ ไอ พี หกแปด ซึ่ง OnePlus เนี่ยจะไม่สามารถที่จะกันน้ำได้เอาเป็นว่าเรื่องของดีไซน์งานประกอบแล้วก็วัสดุเนี่ยก็ลองนำไปคิดดูกันนะครับว่าราคาที่แตกต่างกัน สี่พัน บาทเนี่ยมันนำไปหักลบกันได้หรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่ความรู้สึกแล้วก็ความคิดเห็นของเพื่อนๆก็แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องของหน้าจอนะครับทั้งสองรุ่นนี้นะฮะแน่นอนหลายๆคนก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าทั้งสองรุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอชนิดเดียวกันนี่คือหน้าจอแบบ AMOLED ซึ่งในรุ่น OnePlus รุ่นนี้เนี่ยจะมีขนาดหน้าจอที่ใหญ่กว่าเล็กน้อยโดย OnePlus จะมีขนาดหน้าจออยู่ที่ ห หกจุดห้าห้า นิ้ว ส่วน Samsung จะมีขนาดหน้าจอที่ หกจุดห้า นิ้ว ทั้งสองรุ่นมาพร้อมกับอัตราส่วนเท่าๆกันก็คือ ยี่สิบต่อเก้า แล้วก็รองรับการแสดงผล เอช ดี อาร์ สิบ พัท รวมถึงการแสดงผลแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ OnePlus ทำเฉดสีจอมาได้ดีกว่านะครับ ความคมชัดทำออกมาได้ดีกว่า เรื่องของความสบายตา เรื่องของโทนสี OnePlus ผมมองว่าทำออกมาได้ดีกว่า ไม่ใช่จอ Samsung ไม่ดีนะครับ จริงๆพอ Samsung เขาก็ให้มาดีนะครับ แต่ทุกคนอย่าลืมว่ารุ่นนี้เนี่ยมีการ drop สเปคจอจากหน้าจอที่เป็น Dynamic AMOLED มาเป็นเพียงแค่จอที่เป็น Super AMOLED เท่านั้นนะครับ ซึ่งแน่นอนคุณภาพจอไม่สามารถที่จะไปสู้รุ่นพี่อย่าง Note ยี่สิบ หรือว่า เอส ยี่สิบ ได้ ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้เรื่องของหน้าจอเฉดสีความคมชัด OnePlus ทำออกมาได้ดีกว่า รวมไปถึงความสว่าง แล้วถามว่ารุ่นไหน touch ได้ติดมือกว่า ผมก็ต้องยกให้ OnePlus อีกนะครับ เพราะว่า OnePlus เท่าที่ลองใช้งานความ smooth ความเนียนตา แล้วก็การ touch ความพุ่งของการใช้แอปต่างๆ เรื่องของ touch screen เนี่ย OnePlus ทำออกมาได้ดีกว่า ซึ่งแน่นอนครับ Samsung อาจจะมีการอัปเดตแก้ไขมาแล้ว แต่ถ้าเราเอามาเปรียบเทียบจริงหลังจากที่มีการอัปเดตแก้ไขการ touch ผมมองว่าก็ยังสู้ OnePlus ไม่ได้อยู่ดีนะครับ อันนี้อาจจะเป็นข้อพิจารณากันนิดหนึ่ง เอาเป็นว่าสรุปเลยก็แล้วกันว่าถ้าเรื่องของหน้าจอเรื่องของการ touch อันนี้เนี่ยผมต้องยกให้ OnePlus และผมเชื่อว่าคนที่ใช้ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ เอฟ อี อยู่จะต้องเห็นด้วยกับผมแน่นอน นอกจากนี้นะครับในเรื่องของความบางของหน้าจอนะครับ ถ้าเราเอามาเปรียบเทียบกันเนี่ยนะฮะหน้าจอ Fluid AMOLED ของ OnePlus มีความบางของหน้าจอบางกว่า Samsung อยู่เล็กน้อย สิ่งที่ผมรู้สึกขัดใจเลยในรุ่นของ Samsung เรื่องของติ่งที่อยู่ตรงกลางจอ ซึ่งผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ บางครั้งที่เราดูคอนเทนต์เราเล่นเกมมันรู้สึกว่ามันขัดขัดตา หรือว่าเวลาที่เราเปิดใช้งาน มันรู้สึกว่ามันขัดขัดตาเมื่อเทียบกับ OnePlus ที่มีการเก็บติ่งซ่อนติ่งไว้อยู่ทางด้านซ้ายบนของหน้าจอ ส่วนเรื่องของเสียงลำโพงนะครับแน่นอนว่าทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับลำโพงคู่นะครับซึ่งเท่าที่ผมลองเปิดฟังเนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่ แต่ถ้าใครที่เน้นเบสหนักๆรายละเอียดดีๆเนี่ยอันนี้ผมยกให้ Samsung นะครับซึ่งทำออกมาได้ดีกว่า แต่ถ้าใครเน้นฟังเสียงดังๆนะฮะเสียงใสๆอันนี้ผมยกให้ OnePlus ต่อมาในเรื่องของสเปคนะครับแน่นอนครับทั้งสองรุ่นนี้มาพร้อมกับชิปเซตตัวเดียวกันเลยนะครับก็คือ ซี พี ยู Snapdragon แปดหกห้า ที่รองรับ ห้าจี การรองรับ ห้าจี ของทั้งสองรุ่นนี้นะครับก็สามารถที่จะแกะกล่องแล้วก็สามารถใช้ได้ในไทยเลย การรองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi ทั้งสองรุ่นนี้ก็รองรับ Wi-Fi หก เหมือนกันเท่าที่ผมลองนำไปใช้งานนะครับเรื่องของการเชื่อมต่อต่างๆ ก็ทำออกมาได้ดีทั้งสองรุ่นเลยเราเตอร์ผมอยู่ชั้นหนึ่ง ผมลองเอาไปใช้ชั้นสาม ก็มีการจับสัญญาณ Wi-Fi ทำออกมาได้ดีเหมือนกันไม่มีรุ่นไหนที่จับออกมาได้แบบดีมากกว่ากันถือว่าทำออกมาได้ดีพอๆกัน ส่วนเรื่องของผลคะแนนต่างๆ ค่อนข้างสูสีกัน แต่ถ้าเราเปรียบเทียบ AnTuTu คะแนนโดยรวม OnePlus อาจจะมีคะแนนที่เยอะกว่า แต่ว่าหลายๆแอปเนี่ยนะครับทาง Samsung ก็มีคะแนนที่เยอะกว่าเหมือนกัน ส่วนเรื่องของแรมนะครับทั้งสองรุ่นนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับแรมที่เป็น แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า นะครับส่วนเรื่องของหน่วยความจำนะครับเท่าที่ผม test ทั้งสองรุ่นนี้ก็จะเป็น ยู เอฟ เอ็กซ์ สามจุดหนึ่ง แน่นอน มีคะแนนที่อ่านเขียนไม่ได้แตกต่างกันทำออกมาได้รวดเร็วว่องไวในเรื่องของการอ่านเขียนแล้วก็ในเรื่องของการใช้งานต่างๆ แต่เรื่องระบบนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตยกให้ OnePlus ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Android ที่สดแล้วก็ใหม่กว่านะครับ ซึ่งแน่นอน OnePlus มาพร้อมกับ Android เวอร์ชันสิบเอ็ด มาให้ในกล่องเลยนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ต้องไปรออัปเดตเหมือนกับในรุ่น Samsung แต่ถ้าถามผมว่าหลังจากที่ผมได้ลองใช้งานเนี่ยผมชอบซอฟต์แวร์รุ่นไหนมากกว่ากันนะครับ อันนี้ผมต้องบอกเลยว่าผมขออนุญาตยกให้ OnePlus นะครับ เพราะว่า OnePlus เขาขึ้นชื่อเรื่องของความลื่นไหล OnePlus เท่าที่ผมลองนะครับมีความลื่นไหลแล้วความ smooth ตัดทุกอย่างได้เนียนตาทำออกมาได้เร็วกว่า Samsung ส่วน Samsung นะฮะก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ Samsung เนี่ยจะเน้นเป็นเรื่องของการใช้ multitasking มากกว่านะครับเน้นเป็นเรื่องของการใช้งานที่ดูสะดวกสบายมากกว่า ใครที่เน้นเรื่องความรวดเร็ว ความว่องไว touch ลื่นๆ เปิดแอปขึ้นมาปุ๊บปั๊บเลยเนี่ย Samsung อาจจะยังไม่ตอบโจทย์ ต่อมาเรื่องของแบตเตอรี่นะครับถ้าถามว่าทั้งสองรุ่นนี้เป็นยังไงนะครับก่อนอื่นเลยเรามาพูดถึงเรื่องของความจุก่อนนะครับซึ่งแน่นอนครับถ้าเราดูตามสเปคแล้วเนี่ยทั้งสองรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์สิ่งที่ OnePlus ทำออกมาได้เปรียบกว่า Samsung รุ่นนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของการชาร์จไวแบบ warp charge หกสิบห้า วัตต์ของ OnePlus นะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ชาร์จได้ไวที่สุดแล้วณเวลานี้ใช้เวลาชาร์จเพียงแค่ สามสิบ นาทีก็ชาร์จเต็มร้อยแล้ว ซึ่งแตกต่างจากตัว fast charge ของ Samsung ที่มาพร้อมกับชาร์จไวอยู่ราวๆประมาณ ยี่สิบ กว่าวัตต์เท่านั้น ใครที่เน้นขี้เกียจรอในเรื่องของการชาร์จเนี่ยผมมองว่า OnePlus เนี่ยได้เปรียบนะครับเรื่องของการชาร์จไว OnePlus win แน่นอน แต่สิ่งที่ผมไม่พูดไม่ได้ต่อให้ OnePlus ชาร์จไวขนาดไหน แต่สิ่งที่ OnePlus ไม่มีเลยเมื่อเทียบกับ Samsung ที่มีก็คือเรื่องของการชาร์จ wireless Samsung สามารถชาร์จ wireless charge ได้ แล้วก็สามารถที่จะใช้เป็นการแชร์เป็นแบบ wireless charge ได้นะครับซึ่งแน่นอนมันสะดวกสบายนะฮะซึ่งใครที่มีพวก gadget ที่รองรับ wireless charge เนี่ยเราก็สามารถที่จะนำมาชาร์จผ่านตัว Samsung ได้ ซึ่ง OnePlus ไม่มี ข้อนี้อาจจะเป็นข้อเล็กน้อยสำหรับใครหลาย ๆ คน แต่มันเป็นเรื่องใหญ่ของผมมาก ๆ นะครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่ขี้เกียจชาร์จแบตมากนะฮะต่อให้คุณมีระบบชาร์จไวขนาดไหน ถ้าเป็นคนที่ขี้เกียจยังไงก็ไม่เสียบชาร์จแน่นอน เพราะว่าผมก็เป็นคนที่ขี้เกียจหาสายชาร์จเวลาที่ผมจะชาร์จมือถือสักรุ่นหนึ่งนะฮะสู้แบบว่าเราวางปุ๊บแล้วก็ชาร์จตื่นเช้ามาก็ใช้งานได้เลย อันนี้อาจจะเป็นข้อสังเกตนิดหนึ่งนะฮะซัมซุงอาจจะได้เปรียบเรื่องของการชาร์จ wireless แต่ว่า OnePlus อาจจะได้เปรียบเรื่องของการชาร์จไวนะครับก็ถือว่าเป็นจุดเด่นจุดด้อยที่แตกต่างกัน ต่อมาถ้าพูดถึงเรื่องกล้องบ้างล่ะ จริง ๆ แล้วนะครับถ้าเราดูจากสเปคเนี่ยนะฮะทั้งสองรุ่นเรื่องกล้องก็เรียกได้ว่าใส่มาให้ใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็มีเลนส์กล้องที่สามารถถ่ายได้ครบทุกเลนส์เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องของเลนส์มุมกว้างที่ถ้าดูจากสเปคนะฮะจะมีมุมกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศา สิ่งที่ OnePlus ทำออกมาได้ดีกว่าเรื่องกล้องเนี่ยนะครับก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของเลนส์ macro ที่ OnePlus เนี่ยมีมาให้นะครับซึ่งใครอยากจะถ่าย macro OnePlus จะได้เปรียบกว่า Samsung ส่วนเรื่องที่ Samsung ทำออกมาได้ดีกว่า OnePlus นะครับก็คือเรื่องของเลนส์ tele นะครับซึ่งเราสามารถที่จะซูมได้ไกลกว่า OnePlus นะฮะแล้วก็ถ้าถามผมว่าเรื่องของคุณภาพกล้องรุ่นไหนทำออกมาได้ดีกว่ากัน เมื่อนำไปเปรียบเทียบแล้วเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนก็แล้วกันนะครับเท่าที่ผมลองทดสอบเนี่ยโทนสีภาพของ OnePlus จะออกอุ่นๆเหลืองๆหน่อย ถ้าโทนสีภาพของ Samsung เนี่ยจะออกฟ้าๆเย็นๆหน่อย อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบก็แล้วกัน แต่เท่าที่แตกต่างกันก็คือเลนส์นะฮะซึ่ง OnePlus จะมี macro มาให้ Samsung ไม่มี Samsung มี tele มาให้ OnePlus ไม่มีนะครับเน้นซูมไกลๆ Samsung จะทำออกมาได้ดีกว่า ถ้าเน้นถ่าย macro OnePlus จะทำออกมาได้ดีกว่า ถามว่าการถ่ายวิดีโอเป็นยังไงบ้าง เรื่องการถ่ายวิดีโออันนี้ผมต้องยกให้ Samsung นะครับซึ่งเท่าที่ผมลองทดสอบ Samsung เนี่ยเหมาะมากๆกับคนที่เน้นถ่ายวิดีโอแล้วก็เน้นถ่าย Vlog นะครับ Samsung เท่าที่ผมลองทดสอบลองเปิดโหมด Super Steady ชนกันนะครับกันสั่น Samsung ทำออกมาได้ดีกว่านะครับภาพ Samsung ทำออกมาได้ดีกว่า แล้วก็เรื่องของไมโครโฟนเนี่ยผมมองว่า Samsung เนี่ยมีเสียงไมโครโฟนที่มันดูโอเคกว่า สิ่งที่ OnePlus เสียเปรียบ Samsung เลยก็คือเรื่องของการถ่ายวิดีโอที่ไม่สามารถสลับกล้องได้ Samsung เนี่ยเวลาที่เราถ่ายวิดีโอเราต้องการที่จะปรับมาเป็นเลนส์มุมกว้างก็สามารถปรับได้เลย หรือว่าเราจะซูมก็สามารถซูมได้เลย ซึ่ง OnePlus ไม่สามารถที่จะทำได้ ถ้าถ่ายวิดีโอก็ต้องเป็นเลนส์ปกติ นอกจากนั้นนะครับ Samsung สิ่งที่ได้เปรียบและผมมองว่าเหมาะมากๆกับคนที่เน้น Vlog จริงๆ ก็คือเรื่องของการสลับกล้องนะครับจากที่เราถ่ายกล้องหลังอยู่มาถ่ายเป็นเซลฟี่อันนี้ถือว่าดีมาก ซึ่ง OnePlus ไม่สามารถทำได้ หรือว่าเราถ่ายเซลฟี่อยู่ เราจะสลับเป็นกล้องหลังอีก OnePlus ก็จะไม่สามารถทำได้นะครับซึ่งถ้าถามว่าเรื่องการถ่ายวิดีโอผมชอบรุ่นไหนมากกว่ากัน ผมขอยกให้ Samsung นะครับผมว่า Samsung ทำออกมาได้ดีกว่า และสำหรับเรื่องสุดท้ายนะครับที่เราจะมาหยิบยกพูดกันนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องการเล่นเกมนะครับเรื่องการเล่นเกมแน่นอนทั้งสองรุ่นนี้มาพร้อมกับสเปคที่ใกล้ๆกันเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับชิปเซ็ตตัวเดียวกันแรมก็ชนิดเดียวกันความจำก็ชนิดเดียวกัน ทั้งสองรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับพอร์ตแบบ ยู เอส บี Type C สามจุดหนึ่ง ซึ่งถามว่ามันดียังไงนะครับสำหรับใครที่เป็นนัก cast เกมสามารถที่จะเสียบ Capture Card ปล่อยภาพขึ้น โอ บี เอส ได้ ซึ่งผมมองว่ามันเป็นอะไรที่เหมาะมากๆกับคนที่ชอบเล่นเกมแต่ถามว่ารุ่นไหนเล่นเกมได้ดีกว่ากันเท่าที่ผมลองผมขอยกให้ OnePlus ในรุ่น Samsung เนี่ยนะครับเขามีเกม Launcher มาให้ แต่ผมมองว่าเกม Launcher ของเขาเนี่ยมันยังรีดประสิทธิภาพในเรื่องการเล่นเกมได้ไม่ดีเท่ากับเกมสเปคที่มีอยู่ใน OnePlus นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ frame rate เรื่องการ touch เรื่องของการตอบสนอง แล้วก็เรื่องของการควบคุมความร้อนนะครับต้องบอกเลยว่าถ้าเราเอามาเทียบกันเนี่ย Samsung เรื่องความร้อนเนี่ยมีอุณหภูมิความร้อนที่เยอะกว่า OnePlus เรื่องของระบายความร้อนอาจจะเป็นเพราะว่า Samsung เนี่ยจะมาพร้อมกับ body ด้านหลังที่เป็นพลาสติกนะครับ OnePlus เนี่ยจะมาพร้อมกับ body ด้านหลังที่เป็นกระจก มันก็เลยทำให้กระจกเนี่ยมีการระบายความร้อนได้ดีกว่า อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัว แต่เท่าที่ผมลองใช้งานมาเนี่ยนะครับเรื่องของการเล่นเกม ผมมองว่า OnePlus เนี่ยเหมาะกับการเล่นเกมมากกว่านะครับ frame rate แต่ละเกมทำออกมาได้ดี แล้วก็เรื่องของความร้อนควบคุม ได้ดีกว่า ก็เป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับกับการเปรียบเทียบ สอง smartphone ระหว่าง Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ เอฟ อี ห้า จี กับ OnePlus แปดT ห้าG นะฮะ smartphone ที่มีและราคาจำหน่ายแตกต่างกันถึง สี่พัน บาท แล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนสอบถามเข้ามา เอาเป็นว่าเท่าที่ผมลองทดสอบแล้วก็ใช้งานมาก็ถือว่าทำออกมาได้ดีทั้ง สอง รุ่นนะ แต่ถามผมว่าเป็นยังไงบ้างนะ Samsung เนี่ยอาจจะมีราคาที่ถูกกว่า สี่พัน ก็จริง อาจจะต้องแลกอะไรที่มีการตัดออกไปหลายๆอย่างเมื่อเทียบกับ OnePlus OnePlus อาจจะมีราคาที่แพงก็จริงกว่า Samsung แต่ว่าเรื่องของงานประกอบ เรื่องของวัสดุ เรื่องของดีไซน์ เรื่องของหน้าจอ แล้วก็เรื่องของความลื่นไหลเนี่ยผมมองว่า OnePlus ทำออกมาได้ดีกว่า Samsung อย่างเห็นได้ชัด ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับใครที่กำลังดูทั้ง สอง รุ่นนี้อยู่ เอาเป็นว่าผมก็ขอฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับ smartphone ทั้ง สอง รุ่นนะครับสามารถไปหาซื้อกันได้แล้วนะครับ Samsung ก็มีราคาจำหน่าย สองหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับส่วน OnePlus มีจำหน่ายแล้วนะครับเครื่องศูนย์ไทยราคา สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับยังไงอยากให้อุดหนุนศูนย์ไทยกันสักนิด เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทาง OnePlus ก็เริ่มมีศูนย์บริการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าใครที่ซื้อเครื่องหิ้วเนี่ยอาจจะราคาถูก แต่ว่าเวลาที่เสียเนี่ยก็อาจจะหาที่เคลมยากนะครับยังไงก็ฝากอุดหนุนไว้ด้วยกันสำหรับ OnePlus ซึ่งผมเนี่ยก็มีตัวเลือกในใจอยู่แล้วนะครับและผมเชื่อว่าเพื่อนๆก็มีตัวเลือกในใจอยู่แล้วนะครับยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับว่าทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยเพื่อนๆชอบรุ่นไหนมากกว่ากันคลิปนี้เนี่ยผมก็แค่มาเล่าสู่ฟังให้ฟังเฉยๆนะครับว่าความรู้สึกของผมเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ได้ลองใช้งานทั้งสองรุ่นนี้หากคลิปนี้ดูแล้วรู้สึกถูกใจนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนิดหนึ่งนะยังไงก็ฝากกดแชร์ส่งต่อไปให้เพื่อนชมกันด้วยนะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้ของผมเป็นประโยชน์ผมแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณคนที่กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเด้อสวัสดีครับ